ปัสสาวะบ่อยมาก แต่รู้สึกไม่สุดสักที แล้วก็มีอาการปวดท้องร่วมด้วย ไหนใครเคยเจออาการแบบนี้บ้างคะ พิมพ์หนึ่งกันมาเลยค่ะ คลิปนี้แม่ทีน่ามาเคลียร์ชัดประเด็นนี้เลยค่ะ ไม่อยากพลาดทุกสาระดีๆของคุณผู้หญิงแบบนี้กดติดตามแม่ทีน่าไว้เลยนะคะ ทุกคนทุกคนจะบอกแบบนี้นะคะปัญหานี้ไม่ใช่เป็นคนเดียวหรอกนะคะ ส่วนใหญ่สาวๆนะคะเจอปัญหาแบบนี้กันทั้งนั้น ในช่วงชีวิตของผู้หญิงนะคะ ทุกคนเนี่ยจะต้องเจอเหตุการณ์แบบนี้นะคะ ส่วนใหญ่นะอาการที่ปัสสาวะบ่อย ปัสสาวะไม่สุดมีอาการปวดท้องบางคนเป็นไข้ร่วมด้วยนะคะ มักจะเกิดจากการติดเชื้อของทางเดินปัสสาวะ ท่อทางเดินปัสสาวะของคุณผู้หญิงอ่ะมันสั้นมันไม่ได้ยาวเหมือนคุณผู้ชาย การที่เราจะสุ่มเสี่ยงต่อการติดเชื้อจากภายนอก เพราะอะไรคะเราปัสสาวะทุกวันใช่ไหมนะคะเวลาเราเข้าห้องน้ำเนี่ยถ้าเราทำความสะอาดไม่ดี หรืออาจจะดีก็ได้นะคะแต่ด้วยความที่ท่อมันสั้น มันก็มีโอกาสที่จะเชื้อโรคเข้าไปทำให้เกิดการติดเชื้อได้นะคะเพราะฉะนั้นวิธีการนะคะที่เราจะป้องกันก็คือนะคะรักษาทำความสะอาด เวลาใช้ทิชชู่นะคะเช็ดจากหน้าไปข้างหลัง ล้างทำความสะอาดล้างจากข้างหน้าไปข้างหลัง ไม่ใส่เสื้อผ้ารัดติ้วจนเกินไปนะคะดูแลความสะอาด และที่สำคัญไม่ควรกั้นฉี่นะคะคุณผู้หญิงขานะคะสาวๆคนไหนนะคะที่บางครั้งเลือกห้องน้ำออกไปต่างจังหวัดออกไปข้างนอกอุ้ยไม่เข้าหรอกห้องน้ำแบบนั้นแบบนี้ แล้วคุณกั้นไว้อะคุณรู้ไหมว่านั่นแหละค่ะที่จะทำให้เชื้อโรคมันเติบโตได้เร็วมากๆ แล้วก็เกิดให้เกิดการติดเชื้อ แล้วที่สำคัญที่ยิ่งร้ายไปกว่านั้นนะถ้ามันติดเชื้อแล้วเป็นแบบนี้บ่อยๆ กั้นฉี่บ่อยๆ มันจะไม่ได้แค่ปัสสาวะอักเสบ มันจะไปที่ไตอ่ะ ทำให้เกิดไตอักเสบเฉียบพลันได้ อันตรายถึงชีวิตได้นะคะ เพราะฉะนั้นนะคะเรานะคะจะต้องป้องกันตัวเอง ถ้าเกิดว่าเราเป็นคนที่อุ้ยแบบเรื่องเยอะในเรื่องห้องน้ำเราก็ต้องพกส่วนตัวไป โอเคไหมคะ ไม่เช่นนั้นเราจะเกิดปัญหาแบบนี้ต่อไปไม่ได้นะจ๊ะใครเครียดพิมพ์เครียดนะคะ ประเด็นนี้ให้แม่ทีน่าหน่อยค่ะ ใครมีคำถามพิมพ์คอมเมนต์มาคุยกันได้นะคะ ไม่พลาดสาระดีๆแบบนี้กดติดตามแม่ทีน่าไว้เลยค่ะ